บ้านแฝดหลังมุมใกล้กับโรงเรียนขจรเกียรติกะทู้เพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกันกับกุ้งอสังหาภูเก็ตนะคะ วันนี้กุ้งพาทุกคนมาดูบ้านรีโนเวทใหม่นะคะ ซึ่งอยู่โซนทำเลกะทู้ใกล้กับโรงเรียนขจรเกียรติกะทู้เพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นนะคะ หลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านชื่อว่าเดอะวัลเล่กะทู้นะคะ เป็นบ้านแฝดหลังมุมเนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง จอดรถนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะคะ สามารถจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคัน ในบ้านได้หนึ่งคันนะคะ ที่กุ้งกำลังยืน present อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่สวนนะคะ ซึ่งเขาจัดให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่อยากจะขุดสระว่ายน้ำสามารถเอาสระลงจากมุมนี้ได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และตรงนี้เป็นโซนพื้นที่จอดรถในบ้านนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปในโซนของห้องรับแขกเรามาดูประตูกันก่อนนะคะ ประตูเขาเป็นประตูบานกระจกอลูมิเนียมค่อนข้างแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาในโซนของห้องรับแขก ก็ต้องบอกเลยว่าห้องรับแขกสวยงามมากๆนะคะ ธีมของบ้านหลังนี้เป็นสีขาวดำนะคะ พื้นก็ปูกระเบื้องเป็นสีขาวลายอ่อนๆแบบนี้นะคะ ฝ้าเพดานก็ทำเป็นฝ้าหลุมติดโคมไฟให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว เขามีสี่ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาทุกคนมาดูในส่วนของห้องนอนที่หนึ่งกันก่อนห้องนอนที่หนึ่งเป็นห้องนอนที่อยู่ตรงกับพื้นที่บริเวณสวนหน้าบ้านนะคะ มีประตูหน้าต่างบานกระจกทั้งหมดสองฝั่ง สามารถเปิดประตูหน้าต่างออกมารับลมชมสวนแบบนี้ได้เลยนะคะ ออกจากห้องนอนมาตรงนี้ก็จะเจอกับห้องน้ำห้องที่หนึ่งของตัวบ้าน ซึ่งเป็นห้องน้ำที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ การดีไซน์ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานในห้องน้ำเรียกได้ว่ามาครบสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ เราได้มีการเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดค่ะ จากนั้นเดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สองกันก็อยู่เยื้องๆกันตรงนี้นะคะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็คือไซซิ่งประมาณนี้สามารถวางเตียงไซส์ ห้าถึงหก ฟุตได้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยมีประตูหน้าต่างกระจกบานสไลด์ให้หนึ่งฝั่งตรงนี้นะคะ และพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นโถงนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องครัวนะคะ ซึ่งสามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารจากมุมนี้ได้ สามารถนั่งได้ประมาณสักหก หกที่นั่งได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตรงนี้เป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่หน้าเขาไม่ได้กว้างมากนะคะ แต่เขาลึกเข้ามาค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถจัดสรรปันส่วนวางเตียงนะคะ วางตู้เสื้อผ้าต่างๆได้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนครัวกัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญของตัวบ้านนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องครัวก็จะพบกับประตูซุ้มโค้งตรงนี้ค่ะ ในโซนของครัวนะคะ พื้นกระเบื้องนะคะ ก็ค่อนข้างแตกต่างจากทุกโซน ก็จะเป็นการปูพื้นกระเบื้องสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะ ยาวตลอดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ยาวๆให้คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ มีเครื่องดูดควันนะคะ เตาสองหัวให้มาพร้อมกับซิงค์อ่างล้างจานขนาดสองหลุมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตู้หน้าบานสำหรับเก็บข้าวของค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของการเลอะบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ขี้เหนียวเลยติดไปจนถึงฝ้าให้คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีปลั๊กนะคะ ไว้ให้รอบแบบนี้เลยค่ะ ใครที่มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเยอะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโซนพื้นที่ตรงนี้สามารถวางเป็นพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้นะคะ มีช่องแสงทำให้ตัวครัวของบ้านเนี่ยดูไม่มืด และตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องสุดท้ายของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมก็อยู่ติดกับครัวตรงนี้ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆ การดีไซน์ก็เหมือนกับในห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ สามารถอาบน้ำต่างๆตรงนี้ได้หมดเลย ฝ้าเพดานสำหรับห้องน้ำห้องนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องสุดท้ายกันนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งชอบส่วนตัวกุ้งชอบห้องนี้มากๆนะคะ ก่อนที่จะออกไปก็จะเป็นประตูกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินออกมาบริเวณนี้แยกจากตัวบ้านออกมาเหมือนเป็นเรือนรับรองเลยค่ะทุกคน ใครที่อยากนอนห้องนี้ก็ทำได้นะคะ แล้วพื้นที่ตรงนี้สามารถเดินไปยังบริเวณหน้าบ้านได้ แต่กุ้งคิดว่านะคะ ส่วนตัวอยากให้ดีไซน์ห้องนี้เป็นห้องทำงาน ห้องไลฟ์สดมากกว่านะคะ เพราะว่าแสงดีมาก บรรยากาศดีมากค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเดินก่อนที่จะเข้าไป สามารถเข้าได้สองฝั่ง เป็นประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้นะคะ เข้าไปตรงพื้นตรงนี้ก็จะเป็นการปูพื้นนะคะ เหมือนกระเบื้อง เอส พี ซี ตรงนี้ให้คุณผู้ชมเลยค่ะ ห้องก็ค่อนข้างที่จะกว้าง สามารถดีไซน์ตรงนี้เป็นห้องทำงานหรือห้องไลฟ์สดขายของต่างๆของเราได้เลยนะคะ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ค่าตัวเขาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้น สามารถทักทายกุ้งนะคะ เข้ามาดูรายละเอียดหรือชมบ้านได้จากข้อมูลที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ